เอ้ามีคนมาเยี่ยมแม่ยุ้ย เอาพี่หนาสัน
มาเยี่ยมแม่ยุ้ยเฉยๆค่ะ
ตกใจ
เออ
ลูก
มันตกใจด้วยนะ
มาเยี่ยมเฉยๆค่ะ
มันตกใจเพราะนึกว่าเพิ่นจะได้มาหาหมอ
มาเยี่ยมแม่ยุ้ยเฉยๆแม่ยุ้ยยันลูกได้ลื่น
อืม
หนูกลัวเหรอลูก
แม่ยุ้ยยันลูกสาวได้ลื่นบ่ค่ะ
แม่ยุ้ยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
บอกให้ฟังว่าแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยโดนคุณหมอฉีดยาหัว พอใจหลาย
แม่ยุ้ยโดนคุณหมอฉีด
อีกหน่อยก็เอานาริตะไปฉีดยาดีไหมเนี่ย
ว้า
ไปหาแม่ยุ้ยเลยโอ้แต่
ยืนโลดไอ้แม่
อ่านี่หลานนะลูก
หาแม่ยุ้ย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะก่อน
คักเลยยัง
แค่สุดครูได้นี่แค่สุดครูก็แม่
ค่ะบอกไปยุ้ยหายไวๆนะคะเอาถือมาเร็วถือมาถือมา
ไปเดินค่ะเดินเดิน
มาค่ะ
อ่ะให้แม่ยุ้ยหายไวๆนะคะ เอาบอกแม่ยุ้ยสิ
บอกแม่ยุ้ยก่อน
ค่ะ
บอกแม่ยุ้ยหายไวๆนะคะ
อันนี้ไม่ให้ลิตาไหมนี่
เอาพูดสิพูดสิ
หายแม่ยุ้ยค่ะเดี๋ยว
พูดสิ บอกบอกบอกแม่ยุ้ยว่าไง หืม
มามานี่มา
โดนเฮียน้ำทางมาหันได้เนาะ
มานี่มา ไม่แม่จับหน่อยเร็ว
อันทำมาหาเร็วๆนะแม่ยุ้ย
ไปนั่งเล่นกับแม่ยุ้ยไป
แม่จับหน่อยเร็ว
ให้แม่ยุ้ยจับหน่อยเร็วๆเลยมา เป็นไหนล่ะสาว หมอนัดเอ็กซเรย์บ่ไม่หยัง
เขาสิซองกล่อง
เจาะเลือด อ๋อซองกล่อง
งดน้ำงดอาหารมื้อแรงมื้ออื่นซองกล่อง
อืม
ได้สิหนีก่อนฉัน
ฮะ
ยังฝันอยู่เมื่อคืน
ปานวางใด
ฝันวันนี้ลุยตาย
เออก็สิ เศร้าไข่
อุ้ย
อายุยืน
ซื้ออยู่บ่ล่ะ
แมน
สามห้าสามหก
ซื้อแล้ว ตีใส่เลขอย่างเดียว
<laughs>
ซื้อเลยตีซะเลขอย่างเดียว
บ่บ่ได้ห่วงในอย่างตีใส่เลขอย่างเดียว
มานี่มา
มานั่งกับแม่มา
เอาเตียงลงเนี่ย
เดี๋ยวเอาเตียงลงกัน
ก็สูงเขาเดี๋ยวเตียงแม่
แม่แม่เหงาวันที่นี่เล่นเตียงเอาคืนแล้วลงตูดค่ะตูดเริ่มยุ่ยแล้ว
มาเงือดแท้ โอ้ตอมน้อยนอนบ่นั่น
เอาสู้บัดนี้ข้าวต้มล่ะ
นี่เนาะ
เปล่ามาหาเมียบ่บ่นอนบ่อืม
หลักแด่หลักเอยเตยหอมอิสาเขาเนาะ
อืม
เคยมาไม่เคยมา เคยมาไหม
รักเอ่ยเตยหอมอิจฉา
อิจฉาความรัก
สวยไม่หารัก
เงือดแล้วกูว่าอยู่เตียงมาสูงคักจูงแน่ปัดห้าอันกิ้งตกมันสิว่าตายพุติ กระดูกหักพู้นแล้ว
ก็กดเล่นว่าไม่อยากก็กดเล่นกดไปกดมา
โอ้
บาน
พี่อยู่พี่
รับบาน
เตียงยังมาอยู่พี่ โอ้ เพิ่งไล่ตัวที่บอกมาขึ้นนี่
ฮะ
บ่กินหอดหมู่ว่าซั่นบ่
บ่ได้เบิ่งหมอเอายามาให้กิน
รับวันนี่
นอนหลับหลับแต่มันเว้นพุ่น
กูอะไรสดแสดงว่าบ่ได้เบิ่งกูว่าฝากความหาอันผู้จัดการนี่ด้วยเด้ออยู่โรงพยาบาลก็จะเคลียร์แต่โทรศัพท์หลายล่าสุดส่งบิลมาให้กูโอนเงินจ่ายค่าสุด สองแสน กว่ากว่า โอเคนะคะอัปเดตหน่อยเป็นยังไงอาการตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเมื่อเช้านี่ก็ หากอยู่เทื่อนึงแต่ว่า
ห่างอีกอ่ะ
บ่บ่เล็งหากคือหมู่บ้านหมู่บ้านนี่จังหากคัก หมู่บ้านกินไปค่ะกินหยังเข้าไปก็หากกินหยังเข้าไปก็หาก
มันพ่วนท้องบ่
อ่านหมอก็ฉีดยา
พ่วนท้อง
บ่ว่าเจ้ากินลงไปแล้วมันก็ดันดันดันขึ้นมาซื่อมันบ่รับอาหารเลย
เพราะว่ามันจะมี
อืม
ปานกับมื้อนี้ก็กินได้แน่
อืม
โจ้ยว่าเนี่ยหรอกออกคือก็
มีมี
บ่มันหากบ่ออกคือหมู่บ้านนะ
อยู่บ้านอ่ะ นี่เอา
อืม
หมู่บ้านหากเบิดไส้เบิดพุง
ลาบูบูมา
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นอ้วๆอยู่แต่ว่าหั้งหั้งบ่หาก
เครียด
อืม
นี่
ก็สิส่องกล้องมื้ออื่นนี่ล่ะ อั่น
สีเขียวยังอยู่ไหม
หมอว่า เบิ่งข้างในว่า
มันหนัก
เทื่อมันเป็นแผลหรือว่าเทื่อมันมีเนื้องอกเนื้อหยังนั่นนะ
อืม
แต่ว่าเบิ่งตับเบิ่งไตแล้วบ่มีหยังเลือดก็บ่มีหยังตั่วเพราะเห็นหมอมาแจ้ง
บ่มีเลยตับไตบ่มีล่ะ
อืม
เอาคือบ่มีหยัง
แต่มันเรียกว่าเหรอคะ
ลูกตะยันใช่ไหม
มีเพิ่นสิให้กากาเวลาที่สอดื้อแท้
เออ
มีแต่หากว่าติ
อืมฮะ
มันมันมันกินมันหิวบ่บาดนี่หิวนั่นหิวนี่บ่
หนิงเอาลาบูบูไปให้นะ
ก็หิวปกติแต่ว่ากินลงไปแล้วมัน
หนิงเอาลาบูบูไปให้
จึลือจึลืออยู่นี่แหม
วันนั้นมันขี้อย่างนี้แหละ
มันก็ฮาก
อืม
นี่มันก็ลงอย่างเงี้ย
ออกมา
อืม
แล้วก็
เงือดไหล
แล้วก็ยืด
อยากสิเป็นกษัตริย์
ใส่ฟอง
มันก็พอ
อ่ากินลงใหม่ๆห้าออก
เออหมอก็ว่าเป็นกระเพาะล่ะเขาก็ให้ยาลดกรดเทิงฉีดเทิงกินมันก็ไคแหน่อยู่มันก็กินลงไปได้แหน่มื้อวานนี่แฮ่งมีแต่เอียนกับตด
ว่านเอาใน
<laughs> เยี่ยมครับ
เอี ยมอยู่เบิดมื้อ
แล้วก็ต้นให้หมู
แต่ว่าให้ลูบให้ยามนอน ลูบหลัง
อะไรลูก
ห้องใช่ห้องที่หนูอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ใส่ห้องไหน
แต่อยู่ห้องสามศูนย์เก้าใช่ไหม
ตรงไหน
สื่ออยู่เด้อเหรียญน่ะสามศูนย์เก้าบ่โหลดสามตัวตรงมาที่กัน
นี่
ไหนมาแม่ดูซิแผลหนูหายยัง
ให้แม่ยุ้ยดูหน่อยเร็ว
มาให้แม่ยุ้ยดูหน่อย
มาให้กำลังใจแม่ยุ้ยหน่อยเร็วเร็วเร็วมา
ไปโชว์ไปโชว์
มามามาแม่มานั่งเนี่ยเร็วเร็ว
ไปโชว์แผ่นลักอันกระดูกเจ้าเหมือนกระดูก กระดูกแต่กระดูก
เน็กขาแม่จนเจ็บกระดูกหลายหลายมาลูกมามานั่งกับแม่ยุ้ยมา มาให้แม่ยุ้ยดูแผลหน่อยว่าแม่ยุ้ย
มาแม่ดูหน่อยเร็ว
อ่ะ
อืด
อืด
ตึม
ตีกันละ
อืม
หายยัง
ให้กำลังใจแม่ยุ้ยก่อน
หายยังแม่ดูก่อน
อ่ะอยู่ด้วยกันลูกอยู่ด้วยกันให้แม่ยุ้ยดู
หายหมดแล้วเก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะยิ้มหน่อยให้กำลังใจแม่ยุ้ยหันหน้ามาวันวันจูชี ซื่อๆอืมเก่งเถอะลูก หาหน่อยเอ้ยบอกแม่ยุ้ยหายไปๆนะคะบอกแม่ยุ้ยสิ บอกที่ละลูก ลูกมาล่ำอยู่ไหนมาขี่ขานบอกจ้ะ
ขอบคุณค่ะหนูจำได้ไหมอ่ะตอนเล็กๆคุณหมอไม่ให้เอาหนูเข้าไปแม่แพรวแอบเอาหนูไปแบบนี้แหละ
บ่ให้เอาอัน นี่ตาเขาไปเยี่ยมแม่ยุ้ยตอนนั้น
จบได้ละ
อันรักเอาหน้าที่ตาเขาปันไปเยี่ยม ว่ามันคุณหมอดอก อัน คืออันอันโควิดนะนะช่วงมันโควิดนะนะบ่อยากเอาเด็กหน่อยไปโรงพยาบาล
เออโควิด
โอเคนะคะ มาอัปเดตอาการนี้ลุยนะคะทุกคน สู้ๆเดี๋ยวก็หายแล้วกระเทยเล็ก หญิงเล็ก